เอาเสือเปิดเปิดช่องฟิตด้วย
อืม
เปิดเปิดช่องฟิตด้วย
เอาน้องสาวเขาก็เมื่อไหวแท้ปุ๊
เปิดช่องฟิต
เขาจะเอาไปลงแล้ว
อ๋อ
เขามีดินเนอร์
ขอตัก
วันนี้วัน
แล้วเขายังมารับบ่พี่หมิวไม่ได้เมื่อบ่เมื่อ
ปลาหมึกมันไม่มีแล้วมันเจอ ปลาหมึกมันไม่ค่อย
บอกคงว่ามันแพ็คของมันไทย
มันครบรอบอ่ะ
วันนี้วันของ
ลม เอ้ย ลม
เสือมันไม่ได้ได้เนาะอันว่องอันอันบักนกน่ะเนาะไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ไม่มีไม่มีดูแล้วไม่มี
อืม
มีแต่เสียงอีสานพรุ่งนี้
อืม อืม
นอกนั้นยัง
ยาชีจะ
น่าไปเบิ่งเสียง
ไม่มี
ไปไหมยาชีจะไปดูเหรอ
อีสานเหรอ
ยี่สิบไหมเหรอ
เมื่อเอิญละ
วันจันทร์วันจันทร์
ยาชีจะไปเหรอ
เมื่อเอิญนี่ละ
เอ้าป้ายมันวันจันทร์เนี่ย
มามา
หืมวัดนี้นะ
เขาจะไปดูเสียงอีสาน
วัดตรงนี้นะวัดตรงบ่อแก้วนะ
คนละงาน
อ๋อคนละงาน
คนละงานคนละงาน
มันนี้ไปเบิ่งมาแล้ว
ยี่สิบที่ไหน
ตลาดกุลคำ
ตลาดนะคุณละคำ
ของอะไรวงอะไร
นก
นกพงศกร
แล้วทำไมในเพจเขาไม่ได้ลงอ่ะ
ไม่มีไงป้ายเบลอเลยอยู่ในตลาดนั้นอ่ะ
เหรอ
แน่มาแน่
แสดงว่าไม่ได้มองด้วยเสือ
ไปดูนกพงศกรพร้อมบ่
เขาคงไม่โกหกคนหรอกมั้งป้ายเบลอเลยแต่ก็ป้ายหาเหลือง
อืม
คุยกันอยู่ว่าญาติไม่พลาดแน่นอน
เอาเข้าไปย่าย่ากินแล้วย่าอิ่มแล้วเอามาเอาย่าออกไป
เดี๋ยวละ แต่ในเพจของนกทำไมไม่ได้ลงเนาะ
เหรอ
อืม
อืม
หรือว่า
ย่าอิ่มแล้ว
เขาอาจจะไม่ได้อัปเดตมั้งในเพจเขาอะ
เออ
อาจจะเป็นคิวนอกเหนือจากที่เขาเคยทำเอาไว้
แขกด้วยนะ
คิว
รับเชิญด้วยเหรอ
คิวประมาณว่าคิวลอมผ้า อืม ที่มันมาทีหลังอะ่ะ คือประมาณว่าสมมติว่าเขาเรียกว่าหนึ่งสองสามเลขนี้
สองชั่วโมง
มันจะมีคิวว่างหกเจ็ดปุ๊บ อ่า นั่นแหละ
สองชั่วโมงจะถ่าย
อืม
ว่ากินอะไรอะ
ยาคิด
เฮ้ยย่าย่ากินด้วยเหรอ
เออกินนะ
มันไม่กลิ่นไม่ใช่เหรอย่า
มันไม่มี มันสุกเกินยาวันน่ะ
เหรอ
เออ
ยังไม่กิน
หอยอะไร แครงหรือคราง
หอยแครง
ถ้าหอยครางจะตัวใหญ่
ข้างมันมีขน
ๆ เออ ใช่มันจะมีขนด้วยหอยคราง
หอยแครงใหญ่ก็มีหอยแครงใหญ่
ที่ระยองมีเยอะ
ถ้าหอยข้างมันจะมีขนไม่ใช่ใหญ่
ฮะ
นั่นใช่ปะ
มันไม่รู้จักเรื่องหอยหอยแก้หอยข้าง
ย่าไปดูคลิปยัง
รถจ๋าอะไรก็ไม่ได้นะ
ชีพอะไรอีกชีพลงนะบอก
คลิปเรากินข้าว
ไปเบิ่งและบ่ะพี่เสือหันพี่เสือน่ะไม่นาน
ช่องเบามืด
พี่เสือไม่นานแต่ยากที่นาน
ของพี่มันมาตอนท้ายใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้เบิ่งเลยเขาโหอยู่เมื่อวานนี้
ก็จากที่ ก็จากที่พี่นั่ง แล้วพี่ก็ลุกออกไปนั่นแหละแค่ประมาณที่พี่กินข้าวแหละ
จ้า จะทายเจ้ากินข้าวเจ้าโหมแล้ว
ย่าที่เกือบทั้งไรอ่ะ ที่ผมซูมเข้าไปแกนั่งกินข้าว
คนก็ชอบดูเนอะแปลกดีเนาะ
เอาคนที่เขาดูก็ FC พวกเราเนี่ย
อืม
พฤติกรรมคนนี้เป็นยังไงว่ากินข้าวคำใหญ่ไหม
อืม
ปดาปดาขนาดดังดักนะ
ไม่รู้อะ
ตอนนี้เขากำลังดูจ่าอยู่กันแค่อะไรกินง่วนอยู่
เออ
กินก้าง
เรากำลังดูน้องแอนด้วยกำลังกินอร่อย
หลับง่วงเรียกว่ะอากาศกิน
อืม
เนาะ
ผักกาดงัว
ไอ้เสือ
ดูติดคอกวัว
โอ้ไม่น่าย่าที่บอกว่าแอนมันชอบกินผักนี่เออ เมื่อวานเมื่อเช้าเด็ดมาแล้วเนี่ยประดาเด็ดอีกนี่ตรงนี้
กะนี้เขากินอย่างนี้นะตอนนั้นเขาสองเลย
จะบอกว่าแอนมันชอบกิน
เมียมัน
เอายาไปที่เอ้ยยาที่ไม่ได้กินหัวปลาทูเหรอ
เอาไว้ให้เสือ
นี่ไงประตูอยู่นี่
มาเอ็เอาหัวมาเลย
อืม
กินแทนยาชิ
แต่แจ็คจะไม่ได้กินหัวปลาสลิด
อืมแกกินทุกวันแกก็
ปลานี่แบบค่อยกินแล้วค่อยแพ้ไข่
ไปไหน
ไม่ใช่แค่ปลาทูที่ปลาลัง
อ่าปลาเหรอเหรอ
อ๋อเพื่อพลัง
เอานึกว่าแต่ปลาทูซะหน่อย
ปลารังปลาคลัง
อืม
ปลาทูมันต้องนะตัวแบนหน้างอ
นั่นน่ะนั่นปลาทูในกอง
แล้วปลาที่อยู่ในปลากระป๋องคือปลาอะไรนะ อืม
เนี่ยปลาทูเนี่ยถ้าเอาตัวนี้ออกมาเนี่ย ถ้าเอาตัวนี้ออกมาจะไม่ใช่ปลาทูเนี่ยเนี่ยมันเหลือตัวเดียวแล้ว
เอาแอนนั่นเอาเอาอันเอาปลาร้าไปเฮ้ยเนี่ยคู่บางกุปูนะก็
ปลาหวาน
ก็บอกแค่นี้
เนาะ
นี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
เออนั่งรถกลับไปกลับมาย่าชีเออเวียนเลย
อะไรมารถ
กลับไปกลับมาเนาะไปที่บ้านเออมันไป
ใครเมารถ
มันหลาย
ไปไกล
ส
อย่าง
มันหลายอย่างเสือ
ว
ซื้อถ้วยชามซื้อนู่นซื้อนี่เยอะแยะ
อืม
เราเพิ่งมาถึงก็ได้สิบนาทีเองนะลุงไอ้ป้าก็มาเนี่ย
อืม
นั่งรถคันหนึ่งเมารถไปเหนือต้องเจ้าคือบ่เมารถ
อืม
ไม่ มันไม่ได้เมา มันละ
ลำพูนเหรอ
ถ่ายบ่รถตู้นั่งบ่ได้บ่หลังสุด ผมไม่นอนอ่ะ
บอหลังไม่อยาก
ไปนาน
ไม่อยากนั่งนี่แหละบอหลัง
มันนั่งบ่ได้เลยครับ
แกนั่งรถแกหลับตลอดทางเลย
โยกเยกโยกเยกอยู่นะ
ก็พี่นวัด
นอนต้องนอนน่ะบ่หลังสุดอ่ะ
ขึ้นปุ๊บหลับปั๊บ
ตีตัวนอนเลย
นอนนั่งบ่ได้ถ้านั่งอะไรกิ้งนะกิ้งไปกิ้งมาเนี่ย
เอาดาด้าไปไหน เข้าบ้านแล้วบอก
แต่ดีอย่างหนึ่งเราไปกลางคืน ไปกลางวันนะว่าเมาเมารถเยอะเยอะกว่านี้อีกคนอะ
นอนภูเรือป่ะนอนภูเรือ
วันแรกเราไปนอนไหนเมื่อกี้
ภูเรือ
นอน
คืนแรกนอนอำเภออำเภออะไรนะ
ภูเรือ
ไม่ใช่
อืมไม่ใช่นู่น
ภูเรือขากลับ คืน
เอาเหรอ
อืมนอนอยู่นู่นไอ้
ที่สาม
พิโลก
วังทอง
พิดิษ
นอนอยู่อำเภอวังทองนู่นแหละ วัดไอ้วัดใหญ่ชัยมงคลนู่นแหละ
นี่นะกินไหมเนี่ย
ยังก็
ก็เลย
แค่หมูนี่เลย
เอออร่อยอร่อยน้ำมนต์สั่งแคบหมูมาหนึ่งกิโล
แล้วยังไงต่อ กินไม่หมด
เบื่อละมันเยอะเกิน
เก็บมาเหรอ
มันเป็นรสหม่าล่าหรือรสต้มยำไม่รู้
เอาไปเมื่อวานนะเขายกให้เจ้าเลย แม่มันละโหแล้วมันอิ่มแล้วมันยกคืนแล้ว
คือซื้อเป็นกิโลมันถูกไงฮะดีกว่าซื้อครึ่งโล
เขายกให้เจ้าเลยมันบอก
อืมพอกินไปกินมามันเบื่อแล้วไงมันมันหลายวันจัดแล้ว
น่าจะน่าอยากจะลองรสชาติใหม่
อยากอืมอยากจะสั่งรถใหม่แล้ว
อยากจะลองรสใหม่อ่ะ
เออ ก็เลยหาเพื่อน
ตกลงรถอะไร
น่าจะ
ต้มยำ
เอาแต่เบิ้งรถได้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 มาอีกรถหนึง
เอออีกสองวันนี่แหละ
อีกสองวันก็คือปรเมศอีกสี่วันก็คือ
เมื่อวานนี่กับปละเมเมื่อวาน
เอ้ยเมื่อคืนเกิดเกิดอะไรขึ้นวะไอ้ไลฟ์เจนนี่ทำไมคนดูเหลือแค่สี่หมื่นมันเป็นเพราะอะไรเนาะ
ปิดกั้นป่ะ
เสือ
แขกรับเชิญคือใคร
เสือ
จุ๋ยพุทธอะไรนะ
มันลดลงเยอะเลยนะ
นั่นแหละเมื่อสี่หมื่นเมื่อคืนน่ะ
ก็โดนปิดกั้น
เออ
อ้ำมันนั้นร้านเอ็ด
อืม
จากคนดูหลายแสนจน
แล้วเราก็ไปลง
จะรู้เป็นล้านตอนนี้เหลือ
ไม่เหลือล้านสอง
สี่หมื่น
ไม่เหรอ
มันเป็นเผือเนาะ
ร้านร้านเอ็ดร้านร้านเอ็ด
งงมากเลย ทำไมมันลดเยอะขนาดนั้นเนาะ
คนดราม่าเยอะ
อืม
อ้าวอย่าเฝ้ายิ้มเด้อหมกป่าอยู่เด้อ
เขาไปกัน เขาไปบุญกันเขาไปบุญกฐินเขาไปดูวันไอ้ลำวงบุญกฐินอยู่
อาญาทำอะไรอ่ะ เออ
อืม
มันอันนั้นบอกว่ามันเอาเงินเธอนั้นเอ็ดบุญเป็นล้านอยู่ได้ฝึกล้านหนึ่งอะให้ไปทำบุญมันบอก
เออ
เจนนี่เพิ่มแม่บุ๋มบุ๋มปนัดดาไปทำโซยเขาอันเฮิรนเขาไหลไปเป็นทิศเป็นสักหลังวะเฮิรนอยู่แต่แต่ว่าที่เหลือ
ตอนนี้กำลังติดตามการจอมพลัง
ไปช่วยเขา
ใจแดนบ่
ไป
รับนก
อือฮึ
แซ่บไหมแซ่บหมู
อร่อย
แค่
อืม อร่อยนะ
มากินมะม่วงนี่เมื่อทำเจียวรอบดึก
บ่เคยตำกระแทกว่าประหลาด
เยี่ยม
ให้บีเอ็มมาตำเนี่ยแซ่บนี่ว่ะ
อืม
อย่าเลยอย่าเลย
มาแม่มันมาถ่ายคลิปแม่สักพักนึงได้ยินเสียงกล้อง แม่มันเฝ้าแลนมาเบิ่งมัน มันเขียนล้อดิน
ถูก
เล่นอยู่คนเดียวปะ
อืม
อืมอืม
โอ้ยกินข้าวก็เปิดแต่ตอนเย็น
ตำมาหุ่งตำมาแตง
โอ้ย
ไก่
ตำมาโท
ตำซั่ว
ตำข้าวปุ้น
อืม
โอ้หลุมนี้ต่ำก็ต่ำแล้ว
ที่ต่ำ
เบอร์ตำเดียว
ก็ได้
เจ้าเขาไปเบิ้งนี่ยิบดูข่อยรวด
โทษจำ
เจ้าเขาไปเบิ้งยังมาไว้บ่บอกหรอกนะ
แบน
ว่า
แล้ว
แปดนะ
แตง
แล้วบ่ได้เบิ้ง
ระดับยากสักอย่าง
บ่ได้
แปดนาทีอ่ะจะคิดเบิ้งรวดสามเมนูอะสามต่ำอ่ะคิดเบิ้งรวด
เนี่ย ย่าไม่เช็คข่าวเลย
ไม่ได้ดูเลย
แปดนาทีสามต่ำ
กลับไปหาเบิ่งเสียงอีสานมานะ
เออ
ไปลงพื้นที่ตัวจริง
ไป survey มาแล้ว
เออ ไปดูแล้ว
กลับไป
เราจะนั่งมองไหน เราจะเอามาแนวไหนแบบนี้
เราไปสารฝันไหวเด็กเล่าทุกคน
รอบหน้าก็ไปบอกแสงอีสานตั้งหัวขอคลิปให้ว่าจะสนับสนุนกันนี่
แล้วก็ไป
ก็เลยเบิ่งจบอยู่บ่
จักแล้ว เอาซาดไปกับปูนอนเลย
สามทุ่มแล้วหานอนแล้วนะพี่เสือ
อืม
เพื่อเขาจะออกมาพวกนักแสดงอะนะหาทุ่ม
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มห้าทุ่มก็นอนท่านอนอยู่ซาดนั่นละ
มุน
สารฝันไหวเด็กบ่
ไปนอนตากแดดไปนอนตากฝน
ตะกี้ได้เบิ่งนะซีดีบ่
เอาหมอก หมอกหมอก
เอาผ้าไปด้วยนะย่า
เออ
เอาเสื่อเอาผ้าเอาหมอนไปด้วย
หมอกลงนะ
นั่นแหละเอา
ตอนที่
เอาผ้าไปคลุมหัว
ซื้อปลาหมึกย่างมากินเลยเนี่ย
อืม
อืม
ทำไม่ทีเดียวหรอวะ
ตอนที่มันยังไม่ยังไม่ยุบวงอ่ะ
ไม่หรอก
มันจะมาคำตากาทุกปีเลย
อืม
ในซานบ่
แม่นะครับบัตรร้อยห้าสิบร้อยขวดหนึ่ง
เรื่องฟรีเสีย
โอ้หอมหอมหอม
ตำอะไร
ปลาร้า
หมกปลาซิว
เขาล้อมผ้าหรือเปล่า
รอบดึกรอบดึก
ฮะ
เขาล้อมผ้าด้วย
เมื่อเขาซ้ำรอบดึก
เขาไม่ได้ล้อมผ้าแล้วเขาได้ดูฟรีเลย
เขาไม่ล้อมผ้านะเขาเอาทั้งกระสีล้อม
ป้าไทยบ้านเนี่ยเขาเอ็ดบุญ
ขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ ฝากชมคลิปหนึ่งถึงแปดย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
ใครไปบ้างอะ
สวัสดีครับ